เสื้อลูกไม้ใยบวบร้านคาริสานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแขน3ส่วนนะคะ ตัวแขนเนี่ยจะเป็นแขนเสื้อพองรั้งถ่วงด้านในนะคะทำให้เมื่อสวมใส่แล้วเนี่ยมันจะไม่รัดแขนเรานะคะ แต่งเชิงลูกไม้ลอย3มิติด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับตัวเสื้อนะคะ คอก็จะเป็นคอกลมนะคะ จะปีนิดๆแต่งลูกไม้3มิติด้วยเช่นกันนะคะ ตัวเสื้อเนี่ยจะปักเลื่อมทั้งตัวเลยทำให้เมื่อสวมใส่แล้วเนี่ยจะช่วยขับผิวเสริมลุคให้ดูหรูหราขึ้นนะคะ ดูแพงสุดๆไปเลยนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นซิปยาวเช่นเดิมเลยเอกลักษณ์ของคาริสานะคะ สวมใส่จากทางด้านล่างได้นะคะ เครื่องสำอางเนี่ยก็จะไม่เลอะเสื้อด้วย แล้วก็ผมจะไม่เสียทรงด้วยนะคะ รูดซิปขึ้นแบบนี้เลย แล้วก็พับเก็บด้านในนะคะ ติดกระดุมแป๊ก เราจะมีกระดุมแป๊กให้นะคะ พอติดกระดุมแป๊กปุ๊บก็สวยเป๊ะไม่มีโป๊ะค่ะ